ได้มาทำยกคิ้วกับตาสองชั้นกับคุณหมอชาแจ๋วค่ะ รู้สึกว่าตัวเองดูดีขึ้นสวยขึ้นนะคะ
I think you might be right. I'm thinking maybe I'm way past the point of no return. I'm running traffic lights to spend a little time looking into your eyes. Swear I've been aching, I've been
ชื่อดาค่ะ มาจากแกลงนะคะ ได้มาทำยกคิ้วกับตาสองชั้นกับคุณหมอชาแจ๋วค่ะ ตอนนี้ก็ทำได้ประมาณ 5 เดือนแล้วนะคะ รู้สึกว่าตัวเองดูดีขึ้น สวยขึ้นนะคะ เรามีความรู้สึกว่าหนังตาตก เราก็เลยมาหาคุณหมอชัดแจ๋วค่ะ โดยดูที่ตามโซเชียลก็เลยเดินทางมาหาคุณหมอ ตอนนี้ก็ครบ 5 เดือนแล้ว ดูดีขึ้นค่ะ หลังทำก็บางทีเดินไปก็จะมีคนทักว่าไปทำอะไรมาเหรอ ดูดีขึ้นนะ สวยขึ้นนะ เราก็รู้สึกภูมิใจนะคะสำหรับรอยแผลนะคะ เริ่มต้นมันก็จะมีบวมแต่ไม่รู้สึกเจ็บนะคะ ตั้งแต่ผ่าตัดเริ่มต้นจนถึง 5 เดือนนี้จะไม่รู้สึกเจ็บเลย มันก็แค่มีรอยบวม บวมแล้วก็ตึงๆที่หน้าผากหลังจากนั้นก็จะบวมมาประมาณ 2-3 เดือน รอยบวมนั้นก็จะหายไป เข้าสู่ 5 เดือนก็คือปกติ แผลก็ไม่เห็นค่ะ ไม่ก็เห็นแล้วลูกสาวว่าเดี๋ยวคุณแม่ต้องรอตามเวลานะ การทำหน้าไม่ใช่ว่ามันจะสวยวันในวันเดียว รอดูตามระยะเวลาที่คุณหมอเขาบอกมา สวยแล้วค่ะ <laughs> Energy Plastic Surgery Clinic
Swear I've been aching, I've been.